เอาเลยครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Yu-Gi-Oh นะฮะ เราก็จะมาหาเล่นกันลองดูฮะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะฮะ นี่คือ กดเข้าไปเลยครับ จะมาลองเล่นกันดูนะฮะ ผมก็เล่นมาก่อนแล้วแหละ เออคือ อะไรครับ เธอของผมแล้วล่ะ เอิมลงไปเลย อ๋อ Attack สามร้อยเบาๆครับ นี่จะเป็นการ์ดกับดักนะครับ น่าจะใช่ เซตไว้ก่อน จบเทิร์น I end my turn โอ้ กากมากเลยครับ Draw เยี่ยม ไม่ ขออัญเชิญ ชื่ออะไรวะเนี่ย ไปเลย เยี่ยม Battle สวัสดีครับ Battle โดนเบาๆครับ หกร้อย ตามด้วยพันหก อือแสบไหมล่ะ มา เอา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 จบเทิร์นไป น่าจะเป็นการ์ด โอ้ my god การ์ดทำให้การ์ดที่ของเราโจมตีกลายเป็นป้องกันแทนนะครับ ชิบหาย เยี่ยม คิดว่ากลัวเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เชิญของข้าแล้วสินะ ตัวอะไรวะเนี่ย หมาป่านะฮะ โอเค อะไรบอกว่าต้องสังเวยอีกตัวแล้ว เอาตัวนี้ไปเลย มาแล้วครับ ไม่รู้ตัวอะไร จะเกมนบัตนาวนี่แหละ Battle จัดไป ตุ๊บ ยังอยู่ โอ้ my god จบเทิร์นครับ หยุดพูดแล้วรีบลงมาซะ เทิร์นของข้าแล้ว อะไรวะเนี่ย น่าจะมีเหตุมีผล มันช่วยอะไรได้ปะเนี่ย มา Battle Game over เรียบร้อย เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ โอเค อุ้ย มีการ์ดด้วย ชิบหาย การ์ดอะไรวะ มันคือ อะไร ผมก็ไม่รู้ อ่ะ no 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 โอเคครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย